ก็
มาตรวจนี่มั้ง
จริงๆแล้วเป็นเครื่องมือตรวจ แต่ว่าข้อจำกัด เขาทำงานได้ ครับ
อากาศร้อน
เครียด
เครียดไม่ได้เครียดไม่ได้
ไม่ได้
ผมบอกว่าถ้าไม่ดมยา
ที่ได้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นส่วนของทำงานของ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคิดว่าเราจะสนับสนุน ให้ได้ ก็อย่างแรกอย่างที่รองอัดได้กรุณาบอกว่าจะจัดชุดเคลื่อนที่เร็วขึ้นมานะครับ 58 จุด เสริมกับจุดตรวจจุดสกัดทั้งหมด คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าจากแนวชายแดนมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีชั้นหนึ่งในการตั้งจุดสกัดชั้นหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีชั้นที่สอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการปรับแผนนะครับในรายละเอียดเนี่ยก็คงจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ ครับแต่ว่าด่านทั้ง10กว่าแห่งเนี่ย อันนั้นเป็นหลัก แต่ว่าแค่นี้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะต้องมีกำลังเสริมส่วนอื่น ซึ่งไม่ใช่เป็นลักษณะด่านตรวจเป็นกำลังพิเศษที่สำหรับ ในการ เฝ้าสะกดติดตามแล้วก็จับกลุ่มพวกขบวนการแรงงาน ที่หลบหนีเข้ามา
ท่านครับพูดถึงกระบวนการนี้เราได้ศึกษาลึกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการแรงงาน
ครับก็มันมีหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบอย่าง
อืม ครับ
<coughs> ล่าสุดเนี่ยที่รับรายงานก็มีการจับ ชายชาวจีนนะครับที่ข้ามเข้ามา วิธีการเขาเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าคงไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับแต่จะเรียนว่า แผนพฤติกรรมหรือกรรมวิธีของคนร้ายเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องตามให้ทัน